สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เฮียเอาเบื้องหลังจากรายการ The Sixth Sense คนเห็นผี อี พี สองร้อยเก้า ตอนอาถรรพ์บ้านป่ามาให้ชมกันครับ ขอบอกเลยว่าที่นี่นับเป็นเคสที่เดินทางลำบากที่สุดของปีเลยก็ว่าได้ เพราะถึงขั้นต้องให้เจ้าของเคสขับรถมารับทีมงานกันเลยจ้า
ได้พี่จากข้างในก็ได้แล้วแต่พี่เลย ตอนนี้เฟส
แล้วแล้วต่อไปอ่ะ
อ่าเดี๋ยวไปดู <laughs> นั่งหน้าก็ได้นะ
ไม่
ข้างหน้าว่างพี่ข้างหน้าว่าง
ไม่ได้อารมณ์ครับ
มันต้องขึ้นเขาอีกใช่ไหมคะ
ครับ
งั้นเราต้องถือเข้าไปข้างในหน่อยนึง
ก็ ผมถึงขั้นยอมแพ้แล้วอ่ะ
ขับวินอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมากรีดยางมอเตอร์ไซค์
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย แล้วค่อยไปขับวินมอเตอร์ไซค์
อ๋อโอเคค่ะ
เออ
ช่วงนี้เป็นเม
เออ
ยอมที่นี่
รู้สึกได้วอร์มกระดูกคอก่อนขึ้นมาด้วย
คือแบบว่าที่นอนตกหมอนมาหายนะจ๊ะบอกเลย
อืมใช่ มันเข้าที่เลยพี่
เพราะว่าเป็นไขสันหลังแทน
โอ๊ย
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ นี่ออฟโรดชัดๆอ๋อ
ใช่ป่ะพอขึ้นมาเนี่ย
มาใหม่ โอ้
คิดว่าพอไหม
ไม่พอ
ผมบอกเลย ที่นี่นี่เล่นผมตั้งแต่สี่ห้าโมง
นั่นน่ะดิ
เตรียมไว้เตรียมไว้ผมพกออฟใส่ตะกร้าผมไปสามกระป๋องอะ
คุณกรุณาดูแลชีวิตดิฉันด้วย
พี่ครับดูแลตัวเองด้วย
ขึ้นป่าขึ้นเขาอย่างนี้อาหารการกินน่าจะลำบาก แต่บอกเลยครับที่นี่ไม่เป็นอย่างนั้น ทุกอย่างจัดเต็ม
อาหารป่าที่นี่เด็ดมาก
นี่มันเลี้ยงโตโตโตจีนช้างเลยนะมีกล้วยมีน้อยหน่ามี
อ่า คล้ายๆอยู่นะ นี่ฮะ วันนี้เราเสนอเมนูอาหารป่าของที่นี่ครับ
โอ้โห อาหารปลาทะเล
เป็น ใช่เป็นกุ้งป่า เป็นปลาหมึกป่า
กะเพราปลาหมึกป่า
พานออกไปล่ามาสามวัน ไม่เจอสุดท้ายซื้อตลาด กล่องล่างกล่องล่างนี่สำหรับคุณอ๊อฟ
แวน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 โอ้โห
นี่หมูหมูป่า
หมูป่ากรอบหมูกรอบป่า
ใช่ ใช่ใช่
ออฟพูดไม่เคยอิ่ม
อืมใช่ นี่กินมากินมาจะยี่สิบนาทีแล้วนาทีแล้ว
ออฟพูดไม่ ใช่เมื่อกี้ออฟกินอะไรรู้ปะ
กินอะไร
กะเพราขาหม
กะเพราขาหมู
ู
เอาเหรอ
แล้วแบบข้าวอ่ะ
นี่กินกันก่อนออกมาแล้วเหรอ
ใช่กะข้าว
อืม
นี่คือแวะกินกันแล้ว
ใช่
แน่นอนน้ำหวานอ่ะ
อืม
หมดหมดหมด
สองแก้ว แล้วก็น้ำโค้กอีกประมาณสองขวด
ฉันรู้ว่าฉันต้องใช้แรงเยอะวันนี้
เออ คือยังไง เหลือดีกว่าขาด
ใช่
อ๋อ
จะไปเป็นลมกลางทางทำไมล่ะ
เออ พูดมาก็มีเหตุผลนะ
ใช่ ถูกต้อง ใครจะแบก
เออ
อืม
เออ อันนี้น่าคิดกว่า
ต้องรอช้างลงมารับฉันอย่างเดียวนะจ๊ะ ธรรมะต้องคู่กับทำกินค่ะ
อ่าฮะ
เพราะถ้าเราธรรมะอย่างเดียวไม่ทำกินเราจะอดตายค่ะ
เห็นที่นี่เนี่ยเขาเอาจีวรไปพันต้นไม้ไว้ หรือถ้าจะเป็นหลวงพ่อตากผ้า เฮียก็ว่าไม่น่าใช่ แล้วคืออะไรกันล่ะเนี่ย
บวชต้นไม้จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อื
เขาจะไม่บวชเรี่ยราดเป็นอุปสมบทหมู่ขนาดนี้
โอเคโอเค
อันนี้คือเนี่ยคือวัดป่า เป็นวัดป่าที่แบบวัดป่าโบราณ
อ่า
ที่เขาแบบจะเอาเหมือนจีวรเนี้ยเป็นเศษจีวรหรือชายจีวรเนี่ยผูกไว้เพื่อแสดงถึง อ่าวิสุงคามสีมาคืออาณาเขตของวัด
อาณาเขต
เหมือนเหมือนที่ว่าต้องเป็นกำแพงวัดหรือเสมาวัดอะไร
อ่าใช่ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
แต่อันนี้
ยิ่งไกลเท่าไหร่ก็เหมือนกับว่ายิ่งบอกอาณาเขตวัดไปเรื่อยๆว่าถึง
อืม
อ่าฮะ
ต้นไม้ต้นนี้นะก็จะมีอาณาเขตอย่างเช่นแนวต้นไม้อย่างเงี้ยก็คือ
ปลูกเป็นแนวมาเลย
พระสงฆ์ท่านก็ต้องผูกทั้งแนวนะ
อืม
อ๋อ
เรียกว่าอาณาเขตอภัยทาน
อ่า
อ่า
เพราะว่าอย่าลืมว่าแต่ก่อนนะคนสมัยก่อนเขาเข้าป่าล่าสัตว์ไง
อ่าอ่า
เพราะนั้นถ้ามาเจอป่าอย่างเงี้ย ถ้าเห็นแบบอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ล่าบริเวณนี้
อ่าเขาก็จะละอ๋อ โอ้โอ้มีประโยชน์มีประโยชน์
อ้าวแกหาว่าฉันไม่มีประโยชน์
ไม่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 ผมผมหมายถึงข้อมูล
ใช่เขาหาว่าเธอไม่มีประโยชน์
ทำไมคนร้ายขนาดนี้
ขอบขอบคุณครับอ่าหมดประโยชน์แล้วอาเชิญกินหมูป่าต่อ
บ๊ายบาย
ที่ได้ยินเสียงโป้งป้างระหว่างถ่ายทำไม่ใช่เขายิงกันนะคืออะไรไปถามออฟดีกว่า
คุณน็อตได้ยินเสียงเพื่อนไหมเมื่อกี้
หมายถึงเปรต ไม่ใช่ ช้าง เพราะว่าป่าไม้เขามาจุดพลุไล่ช้าง ก็เลยงงว่า เอ๊ะ ฉันต้องยืนถ่ายรายการต่อหรือฉันต้องวิ่ง ตอนนั้นน่ะ พอป่าไม้มาจุดพลุไล่ช้าง ทำตัวไม่ถูก
ในนี้มีมีช้างเดินมาบ่อยไหมฮะ
ทุกวัน
เขาเขาเขาจะลงมาพื้นที่ของชาวบ้านอย่างเงี้ยเราก็ต้องคอยไปไปไล่อย่างเงี้ยเหรอฮะอ๋อให้เขากลับเข้าไป
ให้กลับเข้าไปในป่า
อยากเห็นปูช้าง
อ๋อแล้วมีมีหมีไหมฮะที่นี่
หมี ไม่เคยเจอ แต่ก่อนเคยมีแต่ตอนนี้ช้างมาเนี่ยหมีไม่เห็นแล้ว
อ๋อแล้วเสือเสือมีไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมฮะ
แต่อาจจะมีแต่เขาคงไม่ลงมา
อืม
อ
ครับผมื
มอาจจะมีอยู่ข้างบนแต่ไม่ลงมา
แล้วอย่างนี้พี่พี่พี่ทำงานกันทุกวันไหมครับ
ก็กลางวันก็ไปทำงานกลางคืนก็มาไล่ปะช้าง
อ้าวแล้วทำไมถึงมาไล่ล่ะเป็นหน่วยงานเหรอครับขออนุญาตนะ
ป่าไม้ปะคะ
อ๋ออาสาอ๋อก็
อ๋ออาสาอุ้ยตายแล้ว
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะสุดยอดเลย
อนุโมทนาบุญเลยค่ะ
โอ้อนุโมทนาด้วย
หลงโผล่มาตัว
หลงว่าโคหลงว่าตัวนึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นไปด้วยนะฮะ
เมื่อกี้พูดเสียงเสียงพูดดัง
ไปเร็วขึ้นไปเร็ว
เสียงพูดดังแล้ววิ่งหลงมัน
เอ่อขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะขอบคุณทางชาวบ้านด้วยนะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอย้ำอีกทีว่าอยู่ดีกินดีจริงๆ เพราะว่านอกจากข้าวเย็นแล้วเนี่ยยังมีผลไม้รอบดึกอีกต่างหาก happy สุดๆ ไม่เชื่อดูหน้าคุณแอร์เดและนี่ก็เป็นเบื้องหลังจากรายการ The Sixth Sense คนเห็นผี อี พี สองร้อยเก้า ตอนอาถรรพ์บ้านป่าครับ และใครที่อยากดูเบื้องหลังแบบนี้อีกใน The Sixth Sense Go ยังมีอีกเพียบ ไม่เชื่อลองสมัครดูกันนะ